โอ้โอเอยเยอะานี่โอ้โอ้อยร่งเนยวร่งเ็มตมเลยเอ,อมามามาดีมาแล้วปะ ในพัดสินโอ้มาพี่น้องมานี่มากินข้าวอยู่บ้านลำเลยนี่ปีก,ก,ปปก,ก,ปกบปีกบแล้วก็ปิ้งพี่เหรอมาป้ามาป้าสวนะัสดีและสวัสดีพี่ตับนะครับส่งวันนี้กับพี่กับป้าป้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ้อมวันน,นี้่แต่ว่าหยักมาแต่บ,บ้านเอามาคนเดียวมาครบรถชาวบ้านคนข้าอยู่ท่านนี่ก็เลยมันวิบ ตมแล้วก็เลยขี่รถติดตามไปน้ำนพุนสิน้องเลยมาด้ี่กันพบรถกับขี่รถไปนึกชาวบ้านนี่เลยเราก็จะไปพุนแล้วไปบ้านทุกคนตัวนี้คือทางไปหายไปโจนไปด่านนะพี่น้องเอ้นี่ขี่ต้มกำลังเนียวๆเ,เลยได้นี่คือว่ารถ,ถท้ายมากนี่ผู้เดียวมันบวอดได้พี่น้องมัน,นต้องสามหาสี่คนทางดินแดงๆเลยกำลังเหนียวมาวันนี้กะรถชาวบ้านเขาพี่น้องเอ้นี่กำลังสีไป <laughs> ด่านมากระจมตมอยู่นี่นี่ด,นดินกับล่างเหนียวแล้วฝนไม่ได้ตกเลยฉาบม,มือเนาะสี่มือเนาะประมาณนี้แหละโอ้คนสีเอาเครื่องวินได้โอ้ต้องเฮ็ดพิลึกเถอะนะนะ <laughs> โอ้เยเน้าะดังตมนี <laughs> ่มันห้อยมันจับบ่ได้แลนะ้วเนาะห้อยมันจับบ่ได้แล้ว <laughs> ที่ <laughs> ดินเหนียวเต็มหมดแล้วห้อยมัน รถเป่าในปีก่อนรถโมมี่ไปเลยเลยได้นี่ได้มีท่อเคิร์ตมันกับจักแก้มันอะไรยังข้าเลยข้ายังได้วิ่นเลยเนี่ดเลโอ้ยดินเปดินได้ตอนนี้เนาะตีนามันบ่ยางมันมันหลวยมาแล้วได้ช่ำรถบมมียางเลยบมมีเกาะเลยขีดตรงกามมาเลยสู้ละโอ้โหโมเทองใช่ปะอันนี้ว่าเขิงวิ่นนะ โอ้โใครแน่ถ้ามันมีเครื่องวินนะผ่านนี่คันบมมีเครื่องวินเนี่ยแสดงว่ามื่อวานี้เยอะปะนะนี่ผูกกับบ่อเชื้อเพราะอะบันนี้เนี่ยมันก็มีอย่างไรจะคนคนไปเดยวเชื่เห็นรถคันหนึ่งล่ะโอ้ใส่เครื่องวินนี่โอ้เครื่องวินเพิ่อยู่ผูโผ้ เราจะตัดเขืองเลยจเพิ่งทงั่งพวกโอ้โยแต่ยนานที่ไปก็ได้เหรยานสายพานได้ดว่าคดสุกกีเนาะ พูได้แต่งเอาได้เครื่องวินนี่เนาะโองเอาโบได้เตขอเชื่อเลยบ่ชเอนเดียนี้ล่ะเรื่องอย่างใดชนัเลรถนอะรถนักอ็งนี้แหละโอมันมีงงาพูนท้องขึงหลังบ่ กวเอา,ข,าข,นขนสิบข,ขนซุกนี่ไปเ้องไอนี่เถิงนี่น้อยนี่นะโอ้โห้โอะมาอนนี้โอ้โอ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  ไปเลยทางน้ามันก็แต่งเอารถเนาะเต่งนั่งเฮ็ดเอาเองรถวันนี้เฮ็ดเธอได้ไหมจ๊ะรถจักรจะมีอยู่คันหนึ่งอยู่เพิ่นไม่ได้ใช้งานมันโอ้เอา่จะซื้อเ่าจะซื้อเอาของเขาเฮ็ดเลยเอ สิบสามล้านป่ายพุูดอันนี้ในพระเจ้าเห็ดเอาปะอีพระเจ้าเห็ดเอาโอ้มีแต่ลงทุนทออันซื้อสายนั้นนั่นเนาะสายนี่ก็ว่าเชื่อนั้นก็เอาเอาเชื้อก็ได้นี่เนาะได้โอ้แต่เวลาเขาดึงมันยืดเออมันมันมันบูร่อยเนาะอโอ้ฟางเฮ็ดแร่หินเนาะ แสดงว่าบุปปาเลยตัวนี้เนาะบุปปาเลยเราต้องเอาไปคุณโอ้การใช้วิธีไปลงไปป้าเพื่นเอาแบบว่าอุปกรณ์น้อยนะคนน้อยนะต้องได้ใช้เครื่องจักรนี <the <the ่ชอยวินโอ้คันโพเลอร์ มีความหูความสามารถก็เอ็ดได้พี่น้องเลยเอาจักรรถรถจักรนี่นะเอาเครื่องรถจักรนี่นะเฮ็ดนะแต่งเอานะเครื่องวิน่นนี่โอ้ภายในเครื่องมือเฮ็ดนี่นี่จังได้แล้วนะี่สำเร็จชีมือชีมือโอ้ก่าโบหึงปเปลาเน้องโอ้สหัสี่ได้สื่อตรงนีอ้โนั่นได้รถด,ดี่นี่ยนี้ว่าของเขากนนี้ เนี่ยนี้บอเขาคือบหคอคือวะอมของเขาแล้วมันใสสาบข้านพวกนี้นะของเขาไั่แสดงว่าบุญทุกนี่เเริ่โตนบ่าย่านสัมนันน้องชรี่วไบึงาวเาไปยืมิด่งภาพของตัวจริงเลยน้องมาทดลองแล้วนะเว่าทดลองนะมันจะซื้อสิบสามล้านคริตัวเฮ็ดไม่เฮืน เข้าไปเห็นของไทยไทยมันเฮ็ดมันเฮ็ดเผาเดียวนี่เข้าก็เลยกุทดสอกชบมังนะเผาเดียวนี่ยวะไทยเนี่ยแตงเอาอโนะตัวนี้มันเผาตัวนี้มันใหญ่กว่าดิค่ะข้ามไงข้านมันใหญ่แล้วก็โมเลข้านจานซอยแหล่นโมเมนต์ปะข้านรถไทยของเข้า มันหักอยู่แกงนโมหม้อเด้ปีแล้วนี่เด้คอมันวะเมื่อไรข่านมันเล็กข่านน้องขานมอกมันนี่อือหหักอยู่แกงนหมฮัลโหลมาแล้วโอนเสิร์ฟ่าเกลียวนี่หินเจเลยเต๋อไปแต่เฟอร์จะได้เนาะเจฝนหมดลายใบเต๋อวังหินเจนี่ก็ดิจะเต๋อเพื่อนนี้นะเต๋อไงของมีบ้างครับ ขึ้นดิขึ้นเดียวขึ้นเดียวพวกมาไว่ไเลยเราไปอ่ามาเราไปอ่านมากกนเพราะแบบนี้โอ้ไปก่อนว่ชีวิตของคนเกตบจรบทพี่น,น,น้องเอ้ยต้องอ้อไปหาเงินนี่ต้องอ้อยู่ป้านี่พี่เราเก็บเขามานะเพราะว่าพี่เราบ้านเป็นเงินหมดนะคนเกตบบ้านนอกเฮาผมอ,อยู่นอรมมองนะพี่น้องอ,อยู่นอรนะ์มัลนะมันวาวเรื่องคุกจ้าคุกงานเลยยู่ป้าอยู่ตรงอยู่นี้เนี่ยนะต้องหาตามป้าตามตรงประเด็นนี้แหละ มื่อเริ่มมันก็ได้พี่น้องเอ๋ยมื่อเริ่มมันมอมมันมันก็หาคุ้มกิโลนี่<ม>ไปตามเส้นทางหาก,กินใช้ชีวิตไปเป็นวันเลยโอ้สเม่ต่อมนก <laughs> บนันนี่โอ้ว่ามันสีกขาดที่ชิลเลอรอีแลบานนี้พี่น,น้องเ <laughs> อ๋ยหาค่าแค่แด้เพื่นม,มี่ต้อ,อยทางช่วยร่างเหนียวร่างต่อมเลย คัดพลอเร่บทเส็นี่ขับรถนี่มาบอรอดพี่น้องเอ้เช่นทางนี้นะค่อยกระจนย่อมเลยมาบอไวมีแต่ยางได้ไปป่ากนันดิอ๋อเห็นแล้วเด้ด่าอะไรดิตอนท้อยทอดแสดงว่าขับรถนี่ต้องใส่แห้งลีรอด้ดอยังไรครึ่งเนี้ยเอเดีดย๋ยวนี้น้องยังแน่นได้ลหร นีต่มกับย้างต่อีพี่น้องโอ้มาดีงะแหละมันนี่แล้ออมาต่บ้านสีโปงกได้นี่ยเลยโอ้ไอเด้มันบันมุ่งโปรยต่มเนาะ คนคูดเพ้อมดินอ้อนนี่นะพอดีฝนมมาอีนะเอ่เอา,างดินกำลังเหนียวเอาก็ได้ลงตะลดเข่าแล้วพี่น้องไอ้รถชาวบ้านเพิ่นไปดานมาหอดทางแว้หายเขากับชีลงก้อนแบบนี้ ลงมาเอาเครื่องเอาของแล้วก็แวะเข้เาไปยามเฮว้นำพี่น้องไปเข้าบนันไดมานี่ก็ได้ห้าหกคืน,ลนาาลแล้วได้พี่น้องเข้าคาร์ฮอดหายเรียบร้อยพี่น้องฮอดเทงลงนะเขาชีพักฟอร์จินน้อยสีเข้าไปเลาะหายามเหวแล้วก็ชีเอ็นไปหาเห็ดเฮว้หมูอีกพี่น้องเ้ยคำ้คำๆพูดละชี้ออดานาพ,ดาพุูดละอ้อป่าพี่น้องเลยเอาทุกคนตอนนี้ เฮากับชาวพักเหิงเติมแล้วนะยังกินข้าวอะไรพี่น้องเลยเราจะหามาโบบแกงกินก,ก,บบก,นกอ่อนแกงโบบกินแล้วเฮาวทไปยามแถวแล้วก็ไปเอ็ดแถวต่อนนะโบบก็เอาตามหลังข้างเท่งนี่เลยนี่จะเคิร์มมะโบบทั้งหมดแกงโบบร้อนก่อนพี่น้องเอ้ยมาดิมูมีอินกินแล้วเหมือนนี้โบบพี่น้องเอ้ยนี่ นี่พงค์นองชายเพื่นก็มาแต่เชื่อหนิเนี่ยฮึ่มอ๋อโป่งมาทางเลอศเดี๋ยวนี้หาเพื่อได้เพื่อเลิศเอาละทีม่าคงง่ายน้ำได้เหมือนเพิ่นวล่าตัวนี้นะเป็นไมุ้่นเกตเฮวหมูนะเพื่อนเอาไว้นี่อาจจะเอ็ดเฮวหมูเติมอีกก็เพราะว่าเฮวมันหากได้น้อยตัวนี้เป็นไม้คอนเกตมันนะไม่เป็น เอาลงเชี่ยวข่มนั่นเนองเนี่เอาเอ็ดเติมอีสีรางนะเขากินข้าวยญาสิไปหาเอ็ดเหวจังสิกายเอาป้าพี่น้องเอ้กินข้าวยญานี่ก็ไปยามเหวหมูยามเหวี่หมูแล้วสิกายไปเฮ็ดเหวหมูอีเลาะเลาะบ้างมันมีทางหมูไปหลวงปู่แล้วพี่น้องเอ้เขาสิกินข้าวยญาไปเอ็ดเหวหมูต่อค้ำสิอ้อด้านวันนี้นะพี่น้องว่าไปป้าไปละไก่โมโบ่เขาก็เสีอเห็ดน้อยนึงพี่น้องเว้ น้องไายพันหาเห็ดมา <c oughs> ได้เห็ดน้อยเดียวนึ่งมาแกงกินนี่แกงเชื่าโบบินบ่พี่น้อง,นองคักได้เหมือนน,น,น,นี่เนี่ยพราะได้กินแกงของโบกเ,เดียวพอได้พอกินมากินนำ้ำโบ๊ะๆบ๊ที่มันก็สุดตัวเลย วะโอเคโยบพี่น้องเอ้ยมาวันนี้มากินแกง๊ยมบวบซื้อเห็ดบดเด้อพี่น้องเด้อเห็ดกับบ้หลาย,ดยเด้อน้อยเดียวนึงพอได้น้ำข้าวมาพี่น้องข้าวงานกันเด้อวันนี้นี่มา嘛มา,เ,า,มาเขาวโมบินสองคืน่สามคืนนี่แล้วโอ้เหมืนก็นมาหาเห็ดเห็ดโม นล้วผีนองเด้อนี่แก่เฮ็ดเสือมาโบมโอ้โหโบบอ,อ่อนๆเลยนี่มันเวทมันโบม,มันคนหม,มดหมดมันนี่ละตายกูนะไอ้แม่นสัสมันตาปูตาเขาคนตะงอนเนะี่เริ่มตายกูเป็่นภาคอืม มาๆา,า,าพี่น้องอือน,น,นี่แหละชีวิตมาป้าพี่น้องครบครบมนเลิกกินอย่างนั้นนะโอ้คักแล้วแกงเห็ดมันวัชิได้แกงมันบอบร้อนสองคอนสู้นดูแล้วแบบกระายาแป้งแล้วเมือเลยมือมือ

เขาวกินเรียบร้อยพี่น้องเลยบันนี้สีเกมเครื่องเกมคลองดีไปหายำเหี่ยวหมูแล้วกะ็ไปเอ็ดหาเลาะเอ็ดเหี่ยวหมูเตุ้มอีกพี่น้องเลยทุกคนตอนนี้ก็สามโมงพี่น้องเลยสีห้าไปหายำเหี่ยวเลยไปหาเอ็ดเหี่ยวอีกพี่น้องเลยตอนนี้ก็มองเหี่ยวแล้วพี่น้องโอ้บุึกพี่น้องเลย มันบ่มีห้อยมาเลยอหันเหวกันหนึ่งอย่าเหวี่ยงก่าเขาได้รางนึงพี่น้อง <c oughs> บ่ถือเลยบ่เหน็นห้อยหมูมาเคลเลยนี่พี่น้องมาข้อทางนี้นะห้อยหมูยังมีไหมได้เด้ตอนนี้นะโอ้มันอยู่มุงเลยด้วยนี่น้องนะม,มาเย็บกลางทางเลยนะ มันม้วนเ,เชี่ยวมันน,ะนี่ปลายสามตัวนี้นะนยังไม่ไหม้ได้ดนี่เอาฉีดหาไปเอ็ดเอ็ดเอ็ดเชือตัวนี้แหละพี่น้อยเอาฉีดนับมืงห้อยมันมันไปทั้งเรือนะแต่ว่าพยายามเฮวหลังนี้ก่อนอยู่หันั้นพยายามเฮวหลังนั้นใชมาหมจนับมือเอ็ดเชือห้วยตัวนี้แหละพี่น้อย มันมักง่ายนึงตัวนี้นะตัวมันเย็บเป็นผิดเหว้มันนั่นแหละนี่ยังมีไหมเลยนี่หมูพ่ายพี่น้องหมูพ่ายหมูตะเดียวนี่นะห้อยปลายปลายชา,ามพี่น้องเว่าเคยฉีหาพยายามเฮฟลังนี่แล้วฉีรัดรัดเบิ้งเฮ็ดเชื่อมนนนะมันแบบนี้มาทำไปจอดกินมันข้าเจ้านี่นะอยู่คืคอยนี่เลยเคยโชนเดียวนี่เลยนั่นทางเลยนะห้อยมันนะนันทางเลยจะคนมาแต่ทั้งเรื่องนี่ยังไม่ไหมเลยนะมือเช้านี่นะนี่นมือเช้านี่นพี่น้องเอ้ โอ้ยสิยดุดยเดดมาาทางเรือด้เนี่น้ำทางมาพี่เฉืองยู่งเฉืองยู่เหวเท่านั้นนะไปเบิ่งลุ้นน้ำกันเพนน้องเฉืองยู่น้ำเหี้ยวน้ำทางมานี่เลยเลยนะหมูน้ำทางนะเพน้อย นี่น่ะเนนี่เลนโดนี่น่ะ,นนนนะพี่นุอกนี่ยังไม่ๆาเห็นนะมันนำทางมานี่นี่มันนำทางมาเนี่ยหมูพ่ายพี่นุก๊กหมูพ่ายตาเดียวนะหมูตาเดียวนะจะพังเอวก่อน เหว่ข้อยู่ดินเหนือนี่นบรลณเหนวนะพี่น้องเว้ยเหว่ข้อยู่เหนือนี่นะหมู่น้ำทางมันหมู่บานน้ำทางทางหมู่นะนี่เหว่ข้อยู่เหนือนี่นะยังโบราณลันมันหมู่น้ำทาง มันโบไปตามทางมูนะมามันมูไปตามทางคนนะมูลี่เฮวพี่น้อยมัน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 โบไปตามทางนั่นที่ทางมันเคยไปนะมันนําทางรถเลยนี่โอ้ห่วยมันนะมันนําทางพี่น้องเอ้ยเวคอยอยู่เคยนี่นะมันโบเฮ้าเชื่อเฮ้วนะมันนําทางไปเลยนี่นําทางไปเชื่อชนมันเลยนี่ดัดหาตุยมันนะ ด้านฮาตูย์มันไปเนี่ยก็ว่าเอ็ดเหวเชื่อนะมันมาทั้งนั้นมันไปกินมันกับเจ้าทั้งนั้นมันมาแต่พูนหมูเนี่น้ำไปเบิ่งก่อนมันเฮาป่าใชเรือเฮต้างเพียน้อยหมูนี่นําทางไปเลยเลยนี่หาโดนเอ็ดเหวเชื่อกับบทหมอมีนีะมันนําทางนี่นะม้อยอมังอยู่นี่ลิเหวนะมันโกมันโบไปตามทางหมูเนาะมันไปตามทางค้น หอยหาประเทศทีไปเรียบเรียบเพิ่งทางฉุนมันก้าเจ้าก่็มันเฮากินมันเขาบอกเมื่อคืนนี้นะห้วยยังไม่ไหม้เลยเลยทุกคนมาวันนี้ก็ได้เห็นห้วยไแล้วนะตัวนี้มันจะเป็นห้วยฟานได้พี่น้องยนี่ก็อยเช็ดชนิดนี้หอยมงห้วยฟานเลยนี่เช็ดแทนห้วยมันนี่นะทางมันอยู่นี่นะ มันมาวียนชนมันนะมันมีแต่ชนมันทนะั้งหมดแถวนี้ก็่าจะเห็ดชนี้เลยเห็ดเหี่ยวชนี้เลยนี่นี่หอยเก่ามันนะเพราะมันเป็นทางนี่นี่นเหี้ยวเขาก็เอ็ดแล้วแล้วนะเาเอา็เอดตามทางมาเลยได้คืองกงมากระบกขันหมูไดใ้ใหญ่เลยนี่ ได้สองรางไปน้องเอ้เห็ดมันนี้นะเห็ดอยู่เทิร์นขั้นหลังนึง่งมาเห็ดอยู่นี้หลังหนึง่งขำละวโดอยู่ก็ได้จังไม่เช็เดไอ้เห็ดน,นี่ทุบ่มแล้วเนี่ยเฮ้อทุกคนตอนนี้ก็ขำแล,ำล้วไปน้องเอ้เห็ดเฮีกับบุษบันแล้วใช่ไหมได้แต่สามด่างด่างที่ชี้บุษบัลเห็ดมืมดแล้วทีม,มื่ออาหารหนึ่งข้า,น,านึ่าก่อนแบบนี้ขำลไป,ปน้องเอ้นะี่มืดเลยยูบป่านนะมืดเลยหาเห็ดเฮีกับมันหมูจักโดนเห็ดนะมันมืดไปแล้วบุษบแล้วใช่ไหมไปด้วยยังหลงหังนึง ได้สามรางวันนี้นะรวมทั้งเหว่เก้าก็ไปห้าลาง้างบานนี้ไปน้องเลยค่อยมาตายามเหว่แล้วก็เอ็ดเหว่หมูต่อแล้วก็ได้มากแล้วนะเอ็ดเหวหมูก็บ่แล้วซ้ำเพราะว่ามันขำก่อนเห็น้องเลยได้แต่สามรางเอ็ดเติมนะเพราะว่ามาหัวเทงแล้วตอนนี้ก็ชีนึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนนะสำหรับชีพุ่นละขึ้นป้าคือเก้าเห็น้องเลยนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็ชีขึ้นไปหาการเลยวเอากันนึ่งข้าวนึ่งน้ำกลับมาเรียบร้อยมากวันนี้ก็ค่อยก็ได้ยิ่งแล้วนกกระบาได้ กระบานนี่คือชีมันได้เพ่น้อยนกอันนี้ตัวนี้นะมันจีพ้าะตามระดูย่ำย่ำหนาวนะนกนี้นะย่ำหนาวมาาันจะอ้อมปหายู่ตามกางดานคอยก็มาฮอดกางดานแล้วมันเมื่อน,นี้ชีผ้าพี่น้องไปนอนอยู่บ้านรบแรกได้เพ่น้อยออกมามันนี้เอามาพอดีคือเข้าเพ่น้อยหลังจากเขาเอ็ดเหวหมู่แล้วแล้วเาก็นึน่งเขานึ่งเขาแล้วจีอ้อมาหากินเขาอยู่ด่านเพ่น้อยเขาก็าระบาดเพ่น้อย เต็มทงนี่มันมีข้าวสารแล้วก็มันแพร่อุน้ำนะนี่เครื่องหอมเขาเอาไปเต็มสําหรับท่าว่าได้อันห่านนะพี่น้องเอาก็ได้อันกินแรงแล้วนี่ได้นกกระบาดตั้งกับกบตั้งพี่น้องเลยนี่กบเอามักทุนยิ่งเอาวนี่ยูเยอะนี่ป้าชนีคือจะได้อันกินแรงแล้วมันนี่เอาสีไปกินข้าวอยู่บ้านละแวกพี่น้องเลยเอาก็มาฮอนนี่กระยังจะพักแล้นี่กระหึงเติมแล้วได้เอายังต่อมาเนี่ มันหอนแล้วก็เลยยังพักนี่พี่น้องเลยว่าเขาชีหนาวกันบโมหนาวเป็ตระดูแล้วพี่น้องเลยหอนเหมือนนี้นะหอนมันมือเลยค่อยกเกี่ยงเราการไปบ้านลำแหลไปกี่ข้าวจิบตัวน,นี้กับยังมาจีฮอดบ้านลำแหล่ได้ไหมพี่น้องหอดโถ่ยเลยน้ำตุ่นจุกๆเลยฮู้่าชีมีคดรูกบ่แหละสมไว้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องเย ฝนมตกสะหึงนยมดฝนเลยโอ้มีคนยุ่นหลายคนเทนเฮ้ยฟ้อนล่ะเอ้อเนาะน้าโคตรยน้มนิดไหมเ้อเอะได้ของคุณเจ้าบริกจ โอ้โหนี่ฟานสิน่าก็ฮอตพีเลยอาชีพเอาได้เต็มมากดินอโหนีฟนสินินฮอตฟีเลยโอ้สบายดีสบายดีโอ้ได้ยังโอ้ยกมาจงมบอ้หวนเลยได้เลยโอ้มาฮอ มาแล้วแแล้วพี่น้องเอ้นี่มาหอดกับสะบาน่นนี้โอ้่นได้เนอได้นี่ปิงจนว่าก็ไฟยังหมดเลยนี่โอ้่น่นได้อาหารดีเยังยังทานได้กินอ้ยโอ้ดมามามาดีหมดหรือเ่าในพันสินโอ้มาพี่น้องมาหนิ มากินข้าวอยู่บ้านลำเลียงนีปกก่ปิ้งกบปิ้งกบแล้วก็ปิ้งพี่เหรมาป้ามาป้าพี่นอ้องเอ้ยปิ้งมาป้าโอ้อาหารดีช้ำดึกเลยมันนี้มามามาเช็คเช็คกันนะโอ้หิ้งหางแล้วบ้านลำเลียงผลได้อาหารได้แับน,นี้ได้โอ้ สินมาป่าพี่น้องมามามาโอ้แจวกันดิเขามาทุนโทเลยนี่น้องลองบังบังเคยกินเถอได้อ่าบ่อน,นี่ถึงเวลาแล้วออักเนาะนี่กบพี่น,อน,อน้อ,นองอือเหมืนอน,อนจำเจ้าลาอยู่นะ ฮะเดี๋ยวน้องโอเคเฮาเมื่อนี้น่ะสีมานอนอยู่พังอยู่บ้านรับแล้เพื่อน้องกินข้าวกินน้ำกินอิ่มเรียบร้อยแล้วนอนฟังเชงเงินน้ำตนแกงเมื่อนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็วีอย่างไรเขอาก็มุกเข้าใจผู้ที่ตามนะครับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบ นะไปก้อนคลิปนี้พี่น้องเลยมื่นเอ็ดลุ่นไม่พี่น้องเลย